คือหนูอ่ะไม่เคยมีแฟนค่ะแล้วเพื่อนอาจจะชอบมาเล่าเรื่องและสอบสอบถามปัญหาเกี่ยวกับความรักของตัวเองค่ะจนทำให้หนูอ่ะอยากอยากลองมีแฟนแต่หนูก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ การอยากมีแฟนเนี่ยแรงบันดาลใจมาจากการอยากตอบปัญหาคนอื่นจริงเหรอ <laughs> แปลกดีนะ พี่อ้อยเคยเห็นคนโสดหลายๆคนตอบปัญหาความรักได้ดีมาก เพราะปัญหาคนอื่นเราใช้หัว ปัญหาตัวเราใช้ใจ แต่เรื่องการอยากมีแฟนนั่นคือส่วนหนึ่งไอ้อยากตอบปัญหาความรักให้กับเพื่อนๆเนี่ย หลายคนที่มีปัญหาความรักไม่ได้อยากได้คำตอบ หลายคนอยากได้คำปลอบเฉยๆก็มีนะ แค่เราเป็นคนรับฟังเขา ให้เขาได้มีโอกาสได้เล่า เรื่องเศร้าแค่เล่ามันก็จะเบาลง แต่ส่วน part ของการอยากมีแฟนนั้น พี่ว่าวันนี้ คนอยากมีแฟนหลายๆคนก็ไม่มีสักที คนบางคนไม่ได้อยากมีแฟนเลย หลุดเข้ามาบ่อยมาก เดี๋ยวโทรผิดบ้าง แชทผิดบ้าง อันนั้นอันนี้บ้างเจอกันบ้าง มันไม่มีวิธีการหาแฟนหรอกค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีวิธีการหาแฟน เราจะคัดคนเข้ามาอย่างกับรับสมัครงานน่ะ โอ้คนนี้ใช่ค่ะ โปรไฟล์ได้นะคะ โอ้คุยทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ดูเป็นผู้ชายอารมณ์ดีค่ะ หรือบางคนตรงตามคุณสมบัติที่ตั้งสเปคไว้ทุกอย่าง แต่น้องไม่ชอบแฮะ แค่ข้อเดียวที่น้องไม่ชอบ คนคนนั้นก็ไม่สามารถเป็นแฟนเราได้อยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้พี่อยากให้น้องเป็นคนโสดที่มีความสุข เพราะเวลาคนโสดคนนั้นหน้าตาอมทุกข์ มัวแต่มองแบบ คนนั้นหรือเปล่าจะเป็นแฟนฉัน หรือจะเป็นคนนี้ มันจะทำให้คนที่เข้ามาใกล้ๆมีความหวาดระแวงไปหมดว่าตายละเข้าไปตรงนี้เราจะถูกดึงเข้าไปสู่กองทุกข์ของเขาด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าน้องเป็นคนยิ้มยิ้มมีความสุข คอยรับฟังคนนั้นคนนี้ เดี๋ยววันหนึ่งมันจะมีคนมาเข้ามาขอแบ่งปันความสุขใกล้ๆอะค่ะเนาะพี่ว่าบางทีมันมันอาจจะต้องรอเวลาด้วยเหมือนกัน
ค่ะเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ดูแลตัวเองให้ดีๆทำตัวให้เป็นคนน่ารักที่สุดเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อจะมีคนดีๆเดินเข้ามาในชีวิตในวันไหนนั้นเนี่ยเขาจะได้มองเห็นสิ่งดีๆที่เรามีแค่นั้นเองจริงๆแต่ถ้าไม่มีก็อย่างที่พี่อ้อยว่าเป็นโสดแล้วมีความสุขเราก็ได้ดูแลตัวเองไงคือนึกออกไหมคะคือเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบ เออไม่รู้จะเมื่อไหร่จะมีแฟนแล้วก็กระเซาะกระเซิงหงอยๆไปวันๆเศร้าๆไปอย่างเงี้ยถูกไหมมันก็ไม่มีใครเข้ามาสักทีหนึ่งแค่นั้นเองอย่างที่มันก็ย้อนกลับไปว่าทำตัวให้มีความสุขอะค่ะ
นะ
เดี๋ยวมีคนมาแบ่งความสุขเองนะ
นานๆมาทีขอให้ดีค่ะ อย่ามาแบบถี่ๆแต่ไม่จริงใจเนอะ
เออ มาเยอะๆแล้วสร้าง
โอ้
ความเจ็บ
อกหักแล้วอกหักอีก
ช้ำให้กับชีวิตก็ไม่ไหวนะ
นะคะพี่ว่าโสดอ่ะแค่หาวิธีแก้เหงานะคะ
นะ
ดีกว่าต้องหาวิธีแก้เศร้าถ้าเขาไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
ชาๆ
แล้วก็อ้ย่าอย่ามีแฟนตามเพื่อนน่ะเรื่องแฟนเป็นเรื่องเดียวค่ะที่เราไม่สามารถจะทำตามกันได้มันเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลนะมันเป็นเรื่องตัวใครตัวมันอยู่เหมือนกันจังหวะชีวิตอะไรอีกหลายๆอย่าง ถ้าเป็นภาษาแบบซีรีส์เกาหลีก็เป็นเรื่องพรหมลิขิตอะไรแบบนี้นะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรแต่ว่าทำตัวให้พร้อมไว้ นะคะน่ารักที่สุดเอาไว้ก็แล้วกันนะสวัสดีขอบคุณมากลูกสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ